ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีสินค้าตัวใหม่ที่ตัวเองซื้อมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในรถมาให้ชมมาทดสอบให้ชมด้วยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้เป็น mini DC UPS เป็น UPS แท่งสำหรับใช้ต่อกับอุปกรณ์ในรถในบ้าน ซึ่งไม่มีแบตเตอรี่ หรืออาจจะมีแบตเตอรี่แต่ว่าคุณต้องการสำรองไฟเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวนี้ดูง่ายๆนะครับเป็น UPS แบบ Smart UPS Cable นะครับจะเป็นเขาเรียกว่า inline mini DC UPS ก็คือเอามาต่ออนุกรมเลยนั่นเองนะครับ หลักการทำงานง่ายนิดเดียวนะครับ คุณเอามาต่อพ่วงไฟจากตัวอะแดปเตอร์ออกมาเป็นสายเข้าแบตเตอรี่ UPS ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น Smart UPS Cable ความจุอยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์อนะครับ Input DC ห้าโวลต์ สอง แอมป์ แล้วก็ Output DC ห้าโวลต์ สอง แอมป์ ตัวนี้เป็นแค่ตัวพักแบตเตอรี่นะครับ สามารถสำรองไฟได้คร่าวๆก็คือ สองถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดคุณชาร์จเต็มๆ สำรองไฟให้กล้องตัวนี้ผมทดสอบแล้วได้ สอง ชั่วโมง สิบ นาที กับการใช้งานกล้องแล้วก็เปิด Wi-Fi ด้วย บันทึกภาพใส่ Micro เอส ดี card ด้วยนะครับ ก็คือดึงไฟเต็มๆสำหรับกล้องตัวนี้ได้ สอง ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับตัว จี พี เอส ได้ เนื่องจากว่าพอร์ตนะครับ พอร์ตที่เป็นขา output นะ เป็น Micro USB นะครับ ก็ทั่วๆไปเข้ามาเป็น USB A USB ตัวใหญ่ ออกมาเป็น Micro USB ง่ายสุดก็คือคุณชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ เสียบกับตัวที่จุดบุหรี่ หรือจะเป็น UPS อื่น หรือจะเป็น UPS ตัวใหญ่แบบนี้ หรือจะเป็นพอร์ตที่เป็นพอร์ตขยายก็ได้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็คุณเอามาเสียบกับตัวอุปกรณ์ของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องในรถ จี พี เอส แบบนี้แบบพกพานะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ตัวนี้หมด เขาก็ยังมีแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะคอยชาร์จให้กับ จี พี เอส ให้อยู่ได้อีกหลายคืนเลยกรณีที่อยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ หลักการทำงานนะ หลังจากที่คุณเสียบแล้วนะครับ เวลาชาร์จอุปกรณ์เขาจะเป็นสีเขียวนะ เขาจะรู้เองว่าไฟออกจากตัวแบตเตอรี่นี้หรือยัง ถ้ามีการเสียบชาร์จจะเป็นไฟสีเขียว แต่ถ้าเกิดเป็นเสียบตัว ยู เอส บี ที่จุดบุหรี่ตัวนี้นะครับ คุณเสียบที่จุดบุหรี่เข้าไปแล้วนะครับ ลองดูไฟจะกระพริบนะ ไฟกระพริบแบบนี้ก็คือไฟจากที่จุดบุหรี่กำลังชาร์จเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้ แล้วก็มีการเสียบต่อออกไปให้ตัว จี พี เอส ตัวนี้นะครับ ก็ครบวงจรเขาก็ทำงานได้ ไฟตัวนี้ก็จะติดค้างไม่มีการชาร์จไฟเข้าตัว DC UPS ตัวนี้แล้วนะครับ ก็กลายเป็นไฟติดนิ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็มีการชาร์จอยู่ สังเกตไหมครับ เนี่ยมีการชาร์จอยู่นะ ไฟก็จะออกจาก DC UPS ตัวนี้มาเสริมให้ตัวนี้ แล้วกว่าจะแบตตัวนี้หมดก็อีกนานเลยครับ หรือถ้าเกิดคุณจะประยุกต์ใช้นะครับ คุณสามารถเอามาใช้งานกับอุปกรณ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ได้ ก็คือต่อพ่วงแบตเตอรี่ UPS แท่งตัวนี้นะครับ มาให้กับตัววงจรอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆของเราไม่ว่าจะเป็น Sonoff Tuya ซึ่งเขาจะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี มาให้ หรือคุณจะตัดตัวนี้เสริมเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ กรณีที่วงจรของคุณไม่มีแบตเตอรี่นะ คุณสามารถใช้ตัวนี้มาเสริมได้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพง สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้อะไรก็ได้นะครับ
ผมได้ลองทดสอบชาร์จไฟเข้าแล้วนะครับ อัตราไฟเข้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แอมป์เศษๆนะ ลองดูเลขของมิลลิแอมป์เคลื่อนไหวนะครับ ก็ชาร์จไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะ ก็เมื่อชาร์จเสร็จนะครับ ไฟสีเขียวติดนิ่งฝั่งขาเข้าแบบนี้ก็แสดงว่าไฟเต็มนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบ ผมลองใช้ให้แบตหมดก่อนชาร์จนะครับ หลังจากที่ชาร์จเต็มก็จะเห็นว่าสามารถจุได้ แปดร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าจุได้ไม่เต็มสเปคตามที่เขียนไว้นะครับ ลองตัดสินใจจากข้อมูลคร่าวๆดูเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ
เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากได้แบตเตอรี่เสริมนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต ยู เอส บี เอ อยู่แล้วสามารถเอาไปอนุกรมได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ที่ผมเคยเอามาให้ดูแล้วก็มีความจุเยอะมากประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่ตัวนี้พอร์ตไฟเข้าจะต้องเสียบไฟบ้านนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยไฟบ้านซึ่งจะใช้ในรถไม่ได้ ถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้ในรถก็ต้องเป็นพอร์ตชาร์จที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี เอ เสียบชาร์จในรถ แล้วก็ประจุแบตสามารถเอาไปต่อพ่วงได้เลยเป็น Micro ยู เอส บี หรือจะใช้อะแดปเตอร์แปลงแบบนี้นะครับ ก็เอาไอเดียมาฝากเผื่อหลายๆคนจะมองเห็นไอเดียแล้วก็ซื้อไปใช้งานนะครับ ผมก็มีลิงก์แนะนำสินค้าไว้ใต้คลิปเช่นเดิม ก็หาสินค้าใหม่ๆมารีวิวให้ชมเผื่อจะ ตรงกับความต้องการหลายๆท่านนะครับ สำหรับคนที่มีคำถามหรืออยากได้คำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ